มาดู part ที่ เจ็ด กันบ้างนะฮะ เตือนก่อนนิดนึง เวลาเจอ part เจ็ดเนี่ยแนะนำว่านักเรียนอย่าเพิ่งอ่านบทความเลย ให้นักเรียนดูตรงท้ายคำสั่งนิดนึง ท้ายคำสั่งเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกไว้ ว่าเขามีบทความมาให้ หรือมีข่าวหรือมีโฆษณาหรือมีใบเสร็จแบบเนี้ย พอรู้คร่าวๆปั๊บให้นักเรียนข้ามไปอ่านโจทย์เลย เราจะได้รู้ไงว่าเราต้องหาอะไร อย่างนี้ครูเบิร์ตมีบทความมาให้นะ แต่บังเอิญครูเบิร์ตไม่ได้เขียนคำสั่งให้ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์เลยฮะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเป็นกลยุทธ์สำคัญสำหรับการจัดการเวลาที่ดีในที่ทำงาน effectively แปลว่าอย่างมีประสิทธิผลครูเบิร์ตแปลง่ายว่าอย่างดีแล้วกัน มาหาคำตอบกันเลยนะฮะ หัวข้อเนี่ยเขาบอกว่า วิธีการจัดการเวลาให้ได้ดีในสถานที่ทำงาน ถัดไปเนื้อหา เขาบอกการจัดการเวลาที่ดีในที่ทำงานเนี่ยมันสำคัญสำหรับการเพิ่มผลผลิต แล้วก็การลดความตึงเครียดฮะ stress ความเครียด productivity ผลผลิต หรือปริมาณงานที่เราทำเสร็จ essential แปลว่าสำคัญ ไปต่อ ให้เราเริ่มจากการเรียงลำดับความสำคัญของงาน โดยอ้างอิงจากความเร่งด่วนและงานที่สำคัญก่อน งานในงานไหนสำคัญและด่วนทำก่อนเลย เล่น Facebook คุยกับเพื่อนไว้ทีหลังสิใช่ไหม prioritize แปลว่าจัดลำดับความสำคัญฮะ prioritize จัดลำดับความสำคัญ urgency ความเร่งด่วน according to แปลว่าจาก จากสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถัดไปฮะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ในการจัดการงานน่ะ ยกตัวอย่างเช่น calendars ปฏิทิน อันนี้น่าจะหมายถึงปฏิทินในแอปพลิเคชัน เดี๋ยวนี้นิยมใช้กัน Google Calendars เราบันทึกไปได้เลย วันนี้มีงานอะไรบ้าง หรือ to do list อันนี้อาจจะมีหลายแอปที่เขาเนี่ยให้บริการอันนี้อยู่ คือ list ลงไปว่ามีงานอะไรที่ต้องทำวันนี้บ้างครูเบิร์ตนิยมใช้เป็น Google Calendars ลองไปใช้ดูนะฮะ ในการวางแผนวันของคุณให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพฮะคำว่า calendars ปฏิทิน employ แปลว่าใช้ มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า use ได้ ออกข้อสอบใน part เจ็ดเรื่องศัพท์คำเหมือนแล้วนะ ท่องให้แม่นเลยนะฮะ ไปต่อครับ เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เพราะว่ามันมักจะนำเราไปสู่การลดคุณภาพของงานนะ lead to แปลว่านำไปสู่ multitask แปลว่าทำงานหลายอย่างพร้อมกันฮะ หลีกเลี่ยงนะ ถัดไป เขาบอกว่าแทนที่จะทำงานหลายอย่างพร้อมกันน่ะ ให้เราอ่ะโฟกัสไปในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเสร็จซะคำว่า complete แปลว่าทำให้เสร็จ instead แทนที่ แทนที่จะทำงานหลายอย่าง ก็ทำงานเดียวให้มันเสร็จไป แล้วงานไหนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะก็ break down คือแบ่งย่อยให้มันเล็กๆ ให้มันเป็นส่วนที่เราเนี่ยจัดการได้ segment แปลว่าส่วนฮะ ถัดไป เขาบอกว่าอย่าลืมที่จะแบ่งเวลาพักเบรก เพื่อทำให้เราเธอทำให้จิตใจของเราอ่ะผ่องใสมากขึ้น แล้วก็จะได้พัฒนาการโฟกัสให้ดีขึ้นด้วยหลังพักเบรกแล้วอ่ะเราก็จะมีสมาธิดีขึ้นไง Mind แปลว่าจิตใจหรือสติปัญญาฮะส่วน schedule แปลว่าจัดเวลา น่าจะได้คำตอบแล้วนะฮะ มาดู choice กันนะ ว่าอะไรเป็นกลยุทธ์สำคัญในการจัดการเวลาที่ดีครับ A ฮะเขาบอกว่าให้เราทำงานหลายอย่างพร้อมกันให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ อันเนี้ยต้องหลีกเลี่ยงเว้ย ไม่ใช่ทำผิด B ฮะให้ข้ามการพักเบรกเพื่อจะได้ทำงานเสร็จมากขึ้น อันนี้ก็ไม่ใช่ เขาบอกให้เราแบ่งเวลาพักเบรกด้วย ผิดฮะ skip แปลว่าข้ามกิจกรรมนั้นไป C บอกว่าให้เราโฟกัสที่งานทีละอย่าง ทีละอย่างให้มันเสร็จๆไป ทีละอย่างนะ ใช่ฮะ ตอบเป็นข้อ C cat task แปลว่างานนะ D dog ครับเขาบอกว่าให้เริ่มการให้เริ่มทำงานที่สำคัญน้อยที่สุดก่อน อันนี้ไม่ใช่ the least แปลว่าน้อยที่สุด the least น้อยที่สุดสำคัญน้อยที่สุด อันนี้ผิดแน่ๆ เขาให้เริ่มทำงานที่ด่วนและสำคัญก่อนฮะ ต้องสำคัญที่สุดด้วยเนาะ ตอบเป็นข้อ C cat ทีนี้บางคนสงสัยว่า effectively กับ efficiently ที่เจอในบทความเมื่อกี้มันต่างกันยังไงนะฮะครูเบิร์ตบอกคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นคำว่า effectively คำนี้ที่ครูเบิร์ตวงกลมตรงเนี้ยนะครับ มันจะแปลว่าอย่างมีประสิทธิผล คือเน้นไปที่ผลลัพธ์ฮะ ถ้าได้ตามเป้าที่เราคาดหวังไว้อะแสดงว่าทำงานได้อย่าง effectively แล้ว ยกตัวอย่างเช่นครูเบิร์ตเนี่ยมาพูดในวันนี้ครูเบิร์ตสามารถสื่อสารได้อย่าง effectively แสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจกระจ่างมาก ถึงแม้จะติวกันอยู่ สิบ ชั่วโมงก็ตาม แต่ในที่สุดเข้าใจกระจ่างเลย แสดงว่าการสอนการสื่อสารครูเบิร์ตเนี่ย effectively แล้ว แต่ถ้าเป็น efficiently อันนี้จะเน้นไปที่กระบวนการขั้นตอนว่ามันจะต้องใช้เวลาน้อยสุด ใช้ทรัพยากรน้อยสุด ใช้เงินน้อยสุดอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่น การมาสอนของเบิร์ตวันนี้นะ เฮ้ยครูเบิร์ตประสานงานได้อย่าง efficiently มาก ๆ เลย คือห้องเนี้ยก็มีคนให้มา พนักงานเนี่ยก็เป็นอาสาสมัครหมดเลย สไลด์สเลยเนี่ยครูเบิร์ตใช้กระดาษแบบว่ากระดาษที่ reuse หมดเลยนะ เฮ้ย ประหยัดทรัพยากรไปเยอะมากครูเบิร์ตประสานงานได้อย่าง efficiently มาก ๆ สื่อประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นสรุปนะ ในการที่นักเรียนเนี่ยจะอ่านให้ได้ดีนะฮะครูเบิร์ตแนะนำให้นักเรียนเนี่ยดูคำสั่งสิเขาให้บทความมาหรืออีเมลมารู้คร่าวๆแล้วไปอ่านโจทย์เลย เราจะได้รู้ไงว่าเราตามหาอะไรอยู่นะครับ ในการสอบ TOEIC นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยจะบริหารเวลาให้ได้อย่าง effectively แนะนำให้นักเรียนดู TOEIC Go ให้จบ เพราะอันเนี้ยจะเป็นการปูพื้นครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ สอนเทคนิคครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ ถ้ารีบสอบเรียนนี้จบไปสอบได้เลยแค่ สามสิบ ชั่วโมงนิด ๆ เอง แต่ถ้าเกิดเวลาเหลือนะฮะให้นักเรียนมาต่อ The Update เพราะตรงนี้จะเป็นการเก็งโจทย์ว่าช่วงนี้ออกข้อสอบ grammar เรื่องไหน ศัพท์คำไหน reading มีลูกล่อลูกชนยังไงนะครับ เพราะครูเบิร์ตไปสอบบ่อยมาก ทีมงานไปสอบบ่อยมาก ลูกศิษย์ไปสอบบ่อยมาก แล้วครูเบิร์ตเอามาแต่งเป็นโจทย์ใหม่ ที่เน้นสิ่งที่ออกสอบ ครูเบิร์ตจะไม่ copy มา อันนั้นละเมิดลิขสิทธิ์เขาไม่ดีเนาะ แต่มันจะตรงจุดมากๆ ถ้าสองคอร์สเนี้ยนักเรียนเนี่ยเรียนเรียงตามลำดับที่ครูเบิร์ตบอก คะแนนน่าจะพุ่งได้ไม่ยากเลย แต่บางคนเนี่ยเรียงพลาดไง สมัครครูคอร์สครูเบิร์ตไปแล้ว แต่ไปฝึกอย่างอื่นที่ไม่ได้ออกสอบอะไอ้ฝึกยิ่งเยอะยิ่งดีถูกแล้ว แต่ถ้ารีบควรฝึกสิ่งที่มันออกสอบก่อนนะฮะ แนะนำเลยนะฮะ ให้เรียงลำดับความสำคัญแบบนี้